สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาดูบ้านของน้องป๋อป้อกันนะคะ
นี่นะคะเราเข้าไปข้างในกันค่ะ
ได้ค่ะ ว้าว บ้านกี่ชั้นคะเนี่ย
ได้สองชั้นนะคะ นี่นะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นมุม
ไหนคะ
อันนี้จะเป็นหม้อหุงข้าวนี่
อืม
ตรงนี้นะคะ
โอ้มีหลังคา
ตรงนี้เป็นค่ะ นะคะ
อ๋อมีบ้านของซีเลเนียนด้วยเหรอคะ
ตรงนี้เป็นมุมสำหรับเอาหูเบื่อแล้วก็เล่นได้นะ แล้วก็ตรงนี้จะเป็นมุมเก็บของ
ไหนคะ
ที่อยู่
อืม แล้วที่บ้านร้อนไหมคะ
ไม่ค่ะ นี่คือฉีดน้ำมีมีน้ำแล้วก็มีกระดานเขียน มีคอมพิวเตอร์ มีเกม มีที่หมุนที่หมุนผม ตรงนี้มุมมุมใช้ผมหรือมุมแต่งตัวนะคะ แล้วตรงนี้ก็จะเป็นที่เก็บของ
มีอะไรบ้างคะในห้องเก็บของ
จะมีตุ๊กตา ไฟเผาผมของโชว์ เออแล้วก็ยาง หนังยางขูดผม
อื ม ของเล่นเยอะเลยนะคะ นี่จัดเองหรือเปล่าคะเนี่ย
แก้ค่ะ แล้วก็โทรศัพท์ที่ ที่ แล้วก็ แล้วก็ที่โทรศัพท์ อันนี้จะเป็นกุญแจ
อืม พรุ่งนี้จะไปโรงเรียนแล้วนะคะ รองเท้านักเรียน
แล้ว ตรงนี้ก็จะเป็นประตูนะคะ
ไหนคะประตูอยู่ตรงไหนคะ อ๋อ ตรงนี้เหรอคะ
นะคะ ตรงนี้เป็นที่กั้นโจรค่ะ
อืม อื
เพราะโจรจะเข้าไปทางนี้
ม ใช้เวลาสร้างนานไหมคะ
ไม่ค่ะ
ไม่นานเหรอคะ
ตรงนี้ก็จะเป็นมุมเก็บสัตว์มี
อื้อฮือ
กล่องดินสอ
อันนี้บ้านรกหรือบ้านไม่รกคะเนี่ย
ดินลบค่ะ
<laughs> มีแต่ของเล่นป๋อป้อเลยนะคะ
นี่นะคะ ก็จะเป็นที่ใส่หน้ากากวูแมน
อืม Superwoman เหรอคะ
แล้วก็จะมีชั้นสองอีกนะคะ
ไหนขอดูชั้นสองหน่อยค่ะ เป็นไงคะ อ๋อ
จะเป็นที่นอนที่ถามคำถาม
อื
กระดาษ
ม
ลูกโป่งแล้วก็จะมีน้อง
ป๊าจำได้ตอนป๊าเด็กๆป๊าก็ชอบนะเล่นสร้างบ้านอย่างเงี้ยอยู่ในบ้าน
เกมเศรษฐี
อ๋อมีเกมเศรษฐีด้วย
แผนหนัง แล้วก็มีตุ๊กตาตรงนี้เป็นการ
หนังสือเรียนด้วยเหรอคะ อ๋อ iPad ไว้เรียนออนไลน์
เอาลมออกมาใช่ไหมคะแล้วก็จะมีหน้าต่าง
อืม อากาศดีไหมคะ ไหนลองดูซิอากาศดีไหมคะ
นี่ค่ะอากาศดีมากแล้วก็ลมพัดแรงจะ
อืม พัดแรงใช่ไหมคะ
ผมปิวเลย
ผมปลิวเลยนะคะ โอเคอะ เท่านี้ก่อนบอก
อุ้ยอย่าพึ่งนะคะ
เพื่อนๆก่อน อะไรล่ะคะ
ตรงนี้มีสัตว์เลี้ยงด้วยค่ะ
เลี้ยงอะไรไว้คะที่บ้าน
ตรงนี้เป็นที่เลี้ยงสัตว์นะคะ
เลี้ยงอะไรไว้คะ
ของเราไปใช้
เลี้ยงสัตว์อะไรไว้บ้างคะ
และที่เลี้ยงสัตว์ก็คือจะมีหมา
มีหมา
น่ารัก และก็มีเต่า
ไหนขอดูเต่าหน่อยค่ะไม่เห็นเลยค่ะ อืม
อันนี้เป็นหมา
เต่านี่เป็นสัตว์อะไรคะ
เต่า ออกไข่ในทราย
ออกไข่ในทรายอ๋อสัตว์เลื้อยคลานหรือเปล่าคะ
ค่ะแล้ว
อ้าวแล้วอ้อยหวานล่ะคะอ้อยหวานตัวนู้นนะคะวางดีๆสิคะอ้อยหวาน
หลุด
อืมอันนั้นชื่ออ้อยหวานนะคะตัวสีม่วง
แล้วเขาก็จะมีจิ้งหรีดต่างๆ ก็มี
โอเคมินนี่ล่ะคะมินนี่ก็สีม่วง
ตรงนี้เป็นที่นอนตรงนี้เป็นมุมเลี้ยงเด็ก นะคะ
ค่ะ
อ้า มา
Baby Alive เหรอคะ
ค่ะ รู้ไหมคะมุมอาบน้ำอยู่ตรงไหนของที่นี่
มีที่อาบน้ำด้วยเหรอคะ
ค่ะ
อื
ตรงนี้จะเป็นที่
ม
ตรงนี้ก็คือที่อาบน้ำรู้ไหมคะที่อาบน้ำอยู่ตรงนี้
โอเค
และตรงนี้เป็นที่นอน
ได้
น้องหลับตาได้เป็น
เป็นเนอร์เซอรี่เลี้ยงเด็กเหรอคะ
หลัง ไม่ใช่
หรือว่าน้องๆเขาอยู่ที่บ้านอยู่แล้วคะ
น้องอยู่ที่บ้านอยู่แล้วค่ะ
อืม
แล้ว มินนี่มินนี่
โอ๊ยอ้อยหวานหล่น <chuckles>
ทำไมอ้อยมันชอบ
จับนั่งดีกว่าค่ะจับนั่งดีกว่าค่ะนั่งนั่ง นั่งจะไม่หล่นค่ะ
มีลูกโป่งก็มี
อืม
เสื้อสีฟ้าน้องหมาน่ารักมาก
โอเค
เป็นกระเป๋าได้ด้วย
เป็นเป้ด้วยใช่ไหมคะเป็นกระเป๋าด้วยใช่ไหมคะ โอ้ระวังโดนหลังคาค่ะเดี๋ยวบ้านหลังคายุบค่ะ วันนี้ก็ อยู่ในคอนโดนะครับผมลุมพินีปาร์ค เล่นสร้างบ้านกันตอนเด็กๆ <chuckles>
ตรงนี้
อ่ะป๋อป้อคะ
ค่ะ
ป๋อป้อบอกเพื่อนๆก่อนนะคะบ๊ายบายแล้วยังไงนะคะ
บ๊ายบายสำหรับคลิปนี้ก็ลาไปก่อนอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe แล้วกดกระดิ่งช่อง popo สองห้าห้าเก้า ตรงนี้นะคะบ๊ายบายค่ะ สวัสดีค่ะ